สวัสดีค่ะ พามาดูดอกของ ใบ ผักกาดใบกว้างค่ะ ไม่ใช่ curry leaf นะคะ อันนี้จะไม่มีรสเปรี้ยว ถ้าหากจะเก็บไปกินจะต้องเป็นยอดอ่อนๆ จะลื่นๆ คล้ายๆกับกระเจี๊ยบ พวกฝรั่งเขาชอบเก็บไปผัด แบบฝรั่งอะค่ะ โอ้เครื่องบินลำนั้นมาอีกแล้ว ไอ้เครื่องร่อน เยอะมากเลย อีกหน่อย ดอก นี่เป็นเมล็ดแล้วนะคะ พอแก่ก็จะหล่นลงพื้นก็เกิดมาเป็นดงแบบเนี้ย เยอะมากๆเลย เยอะจริงๆ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นซุป เยอะมากๆ เขาไม่ยอมถอนทิ้ง ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาไม่ถอนทิ้งค่ะ เนี่ย ตรงนี้เลยไม่มีใครมานั่งเลย <laughs> ส่วนอันนี้เป็น อาร์ติโชกป่า บางคนเนี่ยเขาชอบเก็บแล้วก็ ดึงพวกกลีบออกไป มันก็จะมีเหมือนผลอาร์ติโชก อยู่ เป็นผลเล็กๆค่ะ คนเขาชอบกินเป็นยานะคะ มีกลิ่นหอม ถ้าหากอยู่หลายๆต้นเป็นดงแบบนี้ค่ะ เป็นดงแบบผักกาดใบกว้างเนี่ย ต้นอาร์ติโชกป่าหรือน้ำนมกระทิงเนี่ยจะมีกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ มีอยู่ดงหนึ่งในบริเวณนี้แหละค่ะ โหเยอะมากเลยนะเนี่ย เยอะจริงๆ ส่วน Red Clover แก่แล้ว เก็บไปก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ค่ะ เพราะว่ามัน มีพืชยาหลายอย่าง เก็บไป ก็เท่ากับเก็บไปทิ้งไม่เก็บแล้ว สวยจริงๆ อุ้ย โอ้สะดุด <laughs> สะดุด สะดุด มันเยอะมากๆ ตรงนั้นยังมีต้นอ่อนๆนะคะเนี่ย ไม่อ่อนแล้วแหละ แต่ว่าเกิดถี่เกิน พอถี่เกินแบบนั้นเห็นไหมคะ เบียดกัน นั่นน่ะ แต่มีอยู่จุดหนึ่งเมื่อปีก่อนนะคะ ที่พาไปดู ใบใหญ่มากเลย ใบใหญ่เท่ากับใบสักบ้านเราอ่ะ แต่ปีที่แล้วกับปีนี้ไม่เกิด มันแปลกมากเลย ส่วนตรงนี้ค่ะเกิดทุกปีเลย นะ มีดอกขาวๆด้วยนะอยู่ตรงนั้นค่ะดอกอะไรก็ไม่รู้อุ้ยไม่รู้ว่ามีเสียงดนตรีแทรกเข้ามาหรือเปล่า อันนี้ถ้าคนดูไม่แม่นจริงๆจะคิดว่าเป็น curry leaf แต่ไม่ใช่นะคะ curry leaf จะไม่ใช่แบบนี้มันจะแตกต่างกันแต่ว่าจะคล้ายกันมากเลย เสียดายที่ตรงนี้ไม่มี curry leaf ให้ดู เมื่อก่อนจะมีอยู่กอหนึ่งตรงทางซ้ายมือตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อันนี้ดูซิเขาปล่อยให้ลาม ได้ยังไงเนี่ยคะไผ่อันเนี้ย มันเป็นไผ่ที่ กินไม่ได้นี่ไง นี่ไง ที่ว่าดอกสีชมพูเป็นแคที่เพิ่งมาเห็นนะคะมีฝักเยอะเลยเนี่ย นั่นน่ะ เนี่ยค่ะฝัก มีฝักแล้ว นั่นน่ะ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ดูนอกจากผักกาดใบกว้างนะคะจะให้ดู ต้นเนี้ยต้นเบ มีกลิ่นหอมมากๆยิ่งขยี้ยิ่งหอมค่ะหอมจริงๆ หอมมากๆเลยนะคะ หักไปเป็นกิ่งใหญ่ๆหน่อยแล้วก็ห้อยหัวลงมา พอใบนี้แห้งนะคะ ยิ่งหอมกว่าตอนที่สดๆขนาดสดๆเนี่ยหอมมากคนเขาถึงเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปไว้ใต้หมอน ค่ะ หอมหอมชื่นใจจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่เป็นกลิ่นหอมแบบชวนกินนะคะ อันนี้มันจะเป็นกลิ่นหอม ชื่นใจจะไม่เหมือนกับต้น curry leaf บ้านเรา curry leaf บ้านเรานั้นเป็นกลิ่นหอมแบบชวนกิน ได้กลิ่นแล้วทำให้หิวข้าวค่ะไว้พบกันใหม่นะคะขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาชมขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ